โคตรรถในตำนานวันนี้จะนำท่านมาพบกับตัวสุดท้ายของปั๊มสายหกล้อกลางจากทาง Isuzu กันแล้วนะครับ นั่นก็คือ ISUZU NQR มีรูปลักษณ์รายละเอียดยังไงเดี๋ยวเราไปชมกันสำหรับตัวโฉมรุ่นนี้ก็ต้องบอกว่าใช้กันมาเป็นระยะเวลานับสิบกว่าปีนะครับ โดยมีการเปลี่ยนแปลงในครั้งสุดท้ายนี้นั่นก็คือตัวตาไฟนะครับ จะเป็นตาเหลือกที่ชาวบ้านเรียกเรียกกันนะครับ หัวก็จะเป็นตัวหัวสีขาว โดยตัวก่อนหน้านี้ก็จะเป็นตัวสีน้ำเงินเข้มนะครับ แล้วก็ไฟก็จะเป็นไฟแบบรุ่นเดิม ตั้งแต่เริ่มต้นที่เรียกกันว่าไฟตาหวานนั่นเอง ในส่วนของตัวห้องโดยสารเองก็ยังเป็นรูปแบบเดิมนะครับ แตกต่างรายละเอียดเล็กๆน้อยๆที่มีการเปลี่ยนแปลงก็เช่น ตัวลายผ้าหุ้มเบาะนะครับ แล้วก็สีตัวคอนโซลนิดๆหน่อยๆเท่านั้นเอง แต่รายละเอียดโดยทั้งหมดทั้งปวงแล้วก็ยังคงรูปแบบเดิมอยู่ ในตัวส่วนของตัวรถมีเครื่องปรับอากาศมาจากโรงงานให้แล้วนะครับ เพิ่มความอำนวยความสะดวกให้กับผู้ซื้อได้ทันทีเลย ทีเด็ดก็มาอยู่ตรงสุดท้ายของปั๊มสายนะครับ เครื่อง Isuzu รหัส สี่ เอช อี หนึ่ง Overhead Camshaft สี่สูบเรียงนะครับ สี่จุดแปด ลิตร เทอร์โบอินเตอร์คูลเลอร์ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้านะครับ ตอนนี้ถือว่าค่อนข้างที่จะแรงสุดแล้วนะครับ ทำความเร็วปลายได้ดีนะครับ แรงฉุดแรงกระชากก็ถามว่าทำได้สะใจพอสมควรทีเดียวครับ อัตราการสิ้นเปลืองนะครับ ซึ่งถือว่าคุ้มค่ากับแรงที่ได้มาเช่นเดียวกัน ส่วนการดูแลรักษาแล้วก็ความทนทานก็ถือว่ามีอยู่ในระดับหนึ่งทีเดียวนะครับ ให้หมั่นดูแลการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับ แล้วก็เลือกเกรดน้ำมันเครื่องให้ดีๆ แล้วก็ในในส่วนของตัวระดับความร้อนนะครับ อย่าให้มีการผิดปกตินะครับ ถ้ามีก็ต้องรีบแก้ไขกันเลย อีกหนึ่งจุดขายใหญ่นั่นก็คือขนาดของคัสซีนะครับ ซึ่งมีหน้ากว้างที่ใหญ่กว่า ISUZU NPR นะครับ สังเกตจากด้านข้างได้นะครับ เพื่อที่จะออกมาแข่งกับคู่แข่งนะครับ ซึ่งมีขนาดคัสซีที่ค่อนข้างที่จะใหญ่ แล้วก็ตรงตลอดเส้น แต่ส่วนของ NQR นี้ยังเลี้ยวด้านปลายอยู่นะครับ ส่วนของตัวคานหน้านะครับ ก็ยังเป็นรูปแบบเดิมอยู่ ในส่วนของตัวเฟืองท้ายหลังนะครับ ตัวเสื้อเฟืองท้ายจะมีขนาดที่ค่อนข้างใหญ่หน่อย รองรับกับแรงนะครับที่เพิ่มขึ้น แล้วก็อัตราการบรรทุกน้ำหนักที่ปรับตัวสูงขึ้นเช่นเดียวกัน ระบบเบรกรุ่นนี้ยังเป็นเบรกลมดูดธรรมดาอยู่นะครับ ยังไม่มีลมดันเข้ามา ส่วนรูปแบบการใช้งานนะครับ ก็มีหลายรูปแบบไม่ว่าจะเป็นในส่วนของรถดั้มเอง หรือว่าในส่วนของตัวรถบรรทุกคาร์โก้โดยทั่วไป ซึ่งในตัวส่วนของตัวรถบรรทุกคาร์โก้เนี่ยก็มีความยาวที่สามารถจะยืดไปได้ถึง ห้าเมตรห้าสิบ เลยทีเดียวนะครับ เหมาะสำหรับการบรรทุกน้ำหนักราวๆประมาณ สิบ ตันนะครับ หากมีข้อสงสัยอะไรก็สอบถามมาในคอมเมนต์ข้างล่างนี้ หรือว่าถ้าเกิดต้องการรถรุ่นไหนหรืออะไหล่ชิ้นใดก็ติดต่อมาได้ที่เบอร์นี้ได้เลยนะครับลูกพี่